นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ชนเผ่ากระหายเนื้อมนุษย์มีอยู่จริงในประเทศไทย เคยได้ยินเรื่องของป่าฮาลาบาลาไหมเราไวๆคือชายแดนภาคใต้ของไทยเนี่ยจะมีผืนป่าหนาทึบที่ถูกขนานนามว่าฮาลาบาลา ป่าที่ทั้งสวยงามและก็ไม่ต้อนรับผู้บุกรุก ว่ากันว่าถ้าคุณก้าวเข้าไปในนั้นนะ คุณอาจจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย ก่อนหน้านี้เคยเล่าตำนานไปหลายอย่างแล้วของในป่านี้ไปย้อนดูกันได้ เดี๋ยวติดลิงก์เอาไว้ให้ แต่ครั้งนี้ไปเจอข้อมูลที่ยิ่งกว่าเดิมอีก กับตำนานเผ่าบาเตาะมนุษย์กินคน เผ่าบาเตาะเนี่ยเป็นตำนานชนเผ่ามนุษย์กินคนที่อาศัยอยู่ในผืนป่าฮาลาบาลา ถึงแม้จะไม่มีบันทึกข้อมูลทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการนะ แต่ก็พอจะมีเรื่องเล่าจากคนในพื้นที่ใกล้เคียงว่าชนเผ่าเนี่ยมีตัวตนอยู่จริง พวกเขาจะคอยซุ่มมองผู้บุกรุกเข้ามาในเขตของพวกเขา ดักจับชาวบ้านที่ล่องเรือผ่านบริเวณชุมชน โดยใช้วิธีขึงหวายยาวๆเพื่อทำให้เรือล่มแล้วก็จับคนมากินเป็นอาหาร แต่ที่น่ากลัวและน่าสงสารมากๆคือถ้าคุณเป็นเผ่าบาเตาะมีคนแก่ในบ้านนะ จะมีวันหนึ่งที่จะต้องพาคนแก่คนนั้นไปปีนต้นไม้ และถ้าปีนไม่ได้ เราจะต้องส่งตัวคนนั้นน่ะไปให้เพื่อนบ้านกิน ในทางกลับกัน เราก็ต้องกินคนแก่จากบ้านอื่นๆด้วยเช่นกัน นี่คือแค่เศษเสี้ยวของตำนานสุดหฤโหดที่ยังมีอีกเยอะมากๆในป่านี้ อย่าเข้าไปในป่าเกินเขตต้องห้าม อย่าจ้องเข้าไปในความมืด อย่าร้องขอความช่วยเหลือ เพราะคนที่มาตอบอาจไม่ใช่คน จากตำนานสู่หนังสยองขวัญที่คุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ภาพยนตร์ที่หยิบเอาตำนานลึกลับนี้นะฮะมาขยี้หนักๆผ่านมุมมองของสารวัตรแดน นายตำรวจมือปราบฉายาแดนร้อยศพ ผู้ได้รับโอกาสสุดท้ายนะครับสำหรับการกอบกู้ชื่อเสียงของตัวเอง โดยการให้มาจับหัวหน้าแก๊งวิปริตที่แหกคุกออกมาหลบอยู่ในป่าฮาลาบาลา และที่มันน่าสยองมากๆก็เพราะว่าทุกย่างก้าวที่ก้าวเข้าไปในป่านี้นะครับ เขาจะต้องพบเจอกับเรื่องที่ยากจะอธิบาย เสียงกระซิบจากเงามืด เงาปริศนาที่เคลื่อนไหว และร่องรอยของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ที่สำคัญเผ่าบาเตาะยังอยู่ที่นี่ แค่ตัวอย่างก็บอกเลยว่าโดนเล่นกับจิตใจแน่ๆ ความน่ากลัวนี้จะทำให้เราฝันว่าหลงป่ากันไหม ใครรอดูอยู่เนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
ฮาลาบาลา ป่าจิตหลุด
ระวังให้ดี เพราะเมื่อคุณดูหนังจบ คุณอาจไม่แน่ใจอีกต่อไป ว่าเผ่าบาเตาะเป็นแค่ตำนานหรือคนที่จ้องคุณอยู่ข้างหลัง